วันหนึ่งในเมืองซากุระ พี่ฝน อากาศทำไมร้อนอย่างนี้อ่ะ
อากาศก็จะต้องร้อนอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้เป็นหน้าร้อนไง
มันร้อนเกินไปแล้วนะขนาดแอร์ในบ้านของพี่เอกก็พังไปแล้ว
แต่จะว่าไปก็ร้อนจริงๆนะ
นึกอะไรออกแล้ว
นึกอะไรออกเหรอ
ตรงนี้ว่างๆอยู่เอานี่ละกันบ่อน้ำ
อ๋อดีเลยบ่อน้ำ
ใช่แล้วซื้อมาแล้วบ่อน้ำเป่าลม
บ่อน้ำเป่าลมเหรอ
ใช่แล้วเติมน้ำลงไปนี่แน่
อ๋อดีจังเลยงั้นเอาอย่างนี้เราลงไปแช่น้ำกันดีกว่า
คงต้องแช่น้ำคลายร้อนกันแล้วล่ะนะ
ดีชะมัดเลยร้อนแบบนี้นะมีสระว่ายน้ำกว้างๆก็ดีเหมือนกัน
บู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 
บุ๊กปิ๊กบอกว่าไงเหรอ
โบบอกว่าร้อนขนาดนี้น้ำตรงนี้จะเอาอยู่เหรอ บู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 
เดี๋ยวก่อนนะ น้ำเริ่มร้อนขึ้นมาแล้ว
จริงด้วยแฮะทำไมเข้ามานั่งได้แค่แป๊บเดียวน้ำเริ่มอุ่นๆไม่ใช่สิตอนนี้เปลี่ยนเป็นร้อนแล้วพี่ฝน
ทำไงอะเหมือนกับว่าเรากำลังแช่อ่างน้ำร้อนอยู่เลย
ฉันว่าเราโดนต้มแล้วแหละแบบนี้ไม่ใช่แช่อ่างน้ำร้อน
โดนต้มเหรอ
เหมือนกำลังโดนต้มอยู่เลย
ไม่ไหวแล้วมันร้อนเกินไป
งั้นสงสัยคงจะต้องลุกออกจากอ่างน้ำตรงนี้ซะแล้ว
แย่แล้วอากาศร้อนๆแบบนี้ไม่ดีเลยนะ
บู
โบร้อนมากๆเลยงั้นเหรอ
เจ้าโบบอกว่าไม่ไหวแล้วเปิดแอร์เถอะพี่ฝน
แอร์ที่บ้านฉันเสียแล้ว
จริงด้วยสินะแอร์เสียหมดแล้วนี่อะไรเนี่ย
ควันขึ้นไง
ไหน
นี่ไงควันเริ่มขึ้นแล้ว
ควันที่ไหนขึ้นกันพี่ฝน
นี่ไงควันเริ่มระเหยกลายเป็นไอแล้วที่สำคัญนะตอนนี้ แย่แล้ว
ทำไมน้ำหายไปหมดเลยเนี่ยระเหยหมดเลยเหรอ
ใช่น้ำระเหยหมดเลยเพราะว่าอากาศมันร้อนมาก
โอ้โห ลงมาแช่น้ำแต่ตัวแห้งเลย
ใช่ทำไงดีอากาศร้อนขนาดนี้
ไม่ไหวแล้วพี่ฝนอย่างนี้ต้องไปหารองอาจารย์ใหญ่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็ไปขอเปิดเครื่องแปลสภาพอากาศเขาอะ
เออใช่จริงด้วยอากาศร้อนๆแบบนี้ถ้าเราเปิดเครื่องแปรสภาพอากาศให้มีฝนตกก็ดีนะ
บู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 
มาเร็วครับโบ
ตามมาเร็วเจ้าโบเกือบถึงแล้วร้อนมากเลยอะ
ใช่ร้อนสุดๆไปเลย
โบวิ่งหลงไปไหนแล้วพี่ฝน
โบหลงทาง
โบวิ่งไปทางสถานีตำรวจทำไมเนี่ย
เดี๋ยวโบก็มา
ไม่เป็นไร ไปเปิดเครื่องก่อนดีกว่า
ใช่เปิดเครื่องให้มีฝนตก
รองอาจารย์ใหญ่ครับ
เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้สักหน่อย
นั่นไงยืนอยู่นั่นไง
อ้าวจริงด้วยแฮะ
ร้อนจังเลยนะวันนี้นะครับ
ใช่แล้วล่ะครับวันนี้ร้อนมากๆล่ะ
คือว่ารองอาจารย์ใหญ่ครับอากาศร้อนขนาดนี้ขอยืมเครื่องแปลงสภาพอากาศมาเปิดหน่อยได้ไหมครับ
ทำไมอ่ะจะยืมทำไมอ่ะ
ก็มันร้อนนี่นะขอเปลี่ยนเป็นหน้าหนาวแทนได้ป่ะ
อ๋อ ฉันก็ลืมไปซะสนิทเลยฉันมีเครื่องแปรสภาพอากาศอยู่ถ้าอย่างนั้นแล้วก็นายนี่มีความคิดดีมากๆจะเปิดเครื่องปรับสภาพอากาศให้มีความเย็นขึ้นใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วล่ะครับขอเปิดเลยแล้วกันนะครับว่าแต่ว่าได้ชาร์จแบตเตอรี่เอาไว้หรือเปล่าเนี่ย
อ๋อฉันมีแผงโซลาร์เซลล์
จริงด้วยสิตรงนั้นมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่น่าจะมีแบตเตอรี่เต็มอยู่ตลอดเวลานะ
อากาศร้อนขนาดนี้แบตเต็มตลอดเวลา
แล้ว แน่ใจนะครับว่าเปิดครั้งนี้ จะได้หน้าหนาวไม่ใช่หน้าฝน
ถ้าหน้าฝนก็ดีเหมือนกัน
จริงๆก็ดีทั้งคู่แหละดีกว่าหน้าร้อนตอนนี้นะ
ใช่อากาศมันร้อนเกินไปเราจะต้องปลูกต้นไม้เยอะๆ
แล้วต้นไม้ก็หายไปเกือบหมดแล้วในเมืองอะครับ
ใช่ต้นไม้ไม่ค่อยจะมีแล้วงั้นเอาอย่างนี้ฉันพอจะมีความคิดบางอย่าง
ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขอเปิดเครื่องนี้ให้มันเย็นลงก่อนแล้วกันนะในเมืองเราอะ
ใช่ได้เลย
บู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 
แน่ใจนะว่าใช้ได้นะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่ฝนโอ้โห ขนาดแป้นที่ใช้กดเปิดข้อมูลตรงนี้ยังร้อนจี๋เลยอะ
ร้อนมากเลยเหรอ
ร้อนอย่างนั้นเราเปิดได้เปล่าอะ
จะเสียหรือเปล่า
ยังเปิดได้อยู่นะนี่ไง
นั่นไง มีไอเย็นมาแล้ว
ในที่สุดก็มีเอ๊ะ
อ๋อเดี๋ยวก่อน นั่นสโนว์นี่นา
เปิดเยอะไปหรือเปล่านะเดี๋ยวก่อนนะครับรองอาจารย์ใหญ่ครับทำไมผมกดไม่ไปแล้วมันเป็นไรเนี่ย
หรือว่าแป้นพิมพ์มันจะละลายหรือเปล่า
แป้นพิมพ์ละลายได้ไงทำไมผมกดปรับอะไรไม่ได้แล้วล่ะ
สงสัยจะต้องเสียแน่นอนเลย
หรือว่าอากาศที่ร้อนจัดกับอากาศที่เย็นจัด อ้าวแย่แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพี่ฝน
แย่แล้ว ไฟไหม้ ไฟไหม้แล้ว
ไฟไหม้แล้วงั้นเหรอ
ใช่เราจะต้องดับไฟก่อนนะ
ทำไงดีอะแผงวงจรละลายไปแล้ว
เครื่องนี้นะกว่าจะสั่งอะไรมาถึงก็ประมาณ2 เดือนน่ะ
อะไร2 เดือนเหรอครับแต่ตอนนี้พวกเราจะแย่อยู่แล้วนะดูดิ
แล้วอย่างนี้พวกเราจะทำยังไงกันดีอ้อฉันพอจะนึกบางอย่างออกแล้วล่ะ
นายนึกอะไรออกงั้นเหรอรองอาจารย์ใหญ่
ดวงอาทิตย์นั่นช่างสูงจังเลยนะครับ
ก็ดวงอาทิตย์นั่นแหละที่ทำให้ร้อนนะเนาะ
งั้นเอาอย่างนี้ฉันพอจะมีอุปกรณ์เสริมที่ได้มาจากเพื่อนที่เป็นต่างดาวแล้วฉันก็ทำการผลิตสิ่งมหัศจรรย์เอาไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋องั้นให้ผมช่วยอะไรหรือเปล่าครับ
นายก็ขึ้นยาน
ไหนอะครับยาน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อน
นี่
เราจะต้องประกอบของก่อน
ผมจะต้องมาประกอบยานให้อาจารย์ใช่ไหม
ใช่เราจะต้องมาประกอบก่อน
แล้วแบบเป็นยังไงอะครับเนี่ย
แบบก็ดูตามคู่มือได้เลย
โอ้เป็นแบบนี้งั้นเหรอ ว่าแต่ว่าของที่มีอยู่นี่สามารถเอามาทำยานอวกาศได้จริงๆเหรอครับเนี่ย
อ๋อได้อยู่แล้วนะเพื่อนที่เป็นนักบินอวกาศที่อยู่ในฐานทัพต่างดาวก็ส่งมาให้
ทำไมดูของเก่าๆจังเลยครับ
ก็เป็นของมือสาม
มือสาม
ใช่
หมายความว่าไงอ่ะ
อ้าวก็เป็นของมือสามไงมือสองใหม่ไป
อ๋ออ๋อแล้วใครจะต้องขึ้นไปอะครับเนี่ย
ก็นายสองคนไง
ให้ผมขึ้นไปเหรอ
ใช่รับรองได้เลยว่าขึ้นไปได้แน่นอนนะ
ดูจากแปลนแล้วผมว่านี่เป็นจรวดของโลกเราไม่ใช่เหรอครับ
จรวดของโลกเราที่ไหนนี่จรวดของต่างดาวนี่เขาคิดค้นพัฒนามาใหม่
แต่อย่างที่บอกอะนะนี่ก็ต้องมือสามแล้วแสดงว่าถูกใช้งานมานานแล้วหลายร้อยปีแน่นอน
นายรู้ได้ยังไงกันนะ
ก็ดูจากสนิมที่เกาะอยู่กับตัวอุปกรณ์แล้วผมว่าไม่น่าจะรอดนะอาจารย์นะ
รับรองได้เลยว่าขึ้นไปได้ถึงดวงอาทิตย์แน่นอน
แล้วกระจกนี่ก็ไม่มีต้องมาใช้กระจกของโลกเราใส่เข้าไปด้วย
กระจกของโลกเราที่ไหนนะฉันผลิตคิดค้นขึ้นมาเองโดยใช้วัตถุจากต่างดาว
ดูยังไงนี่ก็เป็นกระจกธรรมดาชัดๆแล้วนั่นเก้าอี้อะไรเนี่ยครับ
เก้าอี้ที่อยู่บนห้องชั้นเรียน
เอามาใช้เป็นเก้าอี้ในห้องโดยสารได้จริงเหรอครับอาจารย์
ใช้ได้แน่นอนฉันปรับปรุงเรียบร้อยแล้วงั้นเอาอย่างนี้นะพวกนายมีหน้าที่ออกไปสำรวจที่ดวงอาทิตย์ดูซิว่ามันเกิดปัญหาอะไรกันแน่ทำไมมันถึงได้ร้อนขนาดนี้
ว่าแต่ว่ายานอวกาศนี่จะลำใหญ่โตเกินไปหรือเปล่าครับ
มันก็จะต้องลำใหญ่โตแบบนี้แหละเพราะว่านะยานอวกาศความจริงแล้วนะมันจะกระจายไปทั่วเลยเหลือแต่แก้วกระจกที่นายจะสามารถขึ้นไปบนดวงอาทิตย์ได้ ฉันพูดถูกหรือเปล่า
เหลือแต่กระจกนั่นเหรอแล้วผมจะกลับยังไงอ่ะ
<laughs> เรื่องนั้นฉันยังไม่ได้คิดเหรอ
เอาแล้วไงพี่ฝน
นายจะไปทำไมอ่ะ
ไม่ไปก็ร้อนกันหมดนะสิ
แล้วเราจะกลับยังไงอ่ะ
ก่อนหน้านั้นน่ะเดี๋ยวพี่เอกไปเอาชุดนี้มาใส่ก่อนชุดที่ออกอวกาศได้
พี่เอกคิดให้ดีนะไปดวงอาทิตย์นะ
ไปดวงอาทิตย์นะไม่ใช่ดวงจันทร์จะได้กลับมาได้อะ
ใช่เข้าไปก็ตัวไหม้หมดแล้ว
แต่ว่าชุดนี้กันได้ไม่ใช่เหรอ
กันได้เหรอจริงเหรอ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ้าวแล้วขึ้นไปเฉยเหรอ
พร้อมยังทุกคน
เดี๋ยวก่อนแล้วโบกับปุ๊กปิ๊กนายมาทำไม
อ้าวไม่ให้ฉันไปด้วยเหรอ
แล้วนายจะตัวไหม้หรือเปล่า
ฉันก็อยู่ในยานอวกาศที่ฉันจะออกไปทำไมอ่ะ
อ๋อใช่จริงด้วยนายไม่ต้องออกไป
ถ้าอย่างนั้นเราแค่ไปสำรวจเนี่ยพร้อมยังเนี่ย
พร้อมแล้ว
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
ไปแล้วพวกเรา
ในที่สุดเราก็ออกเดินทางแล้ว
ออกเดินทางสู่ดวงอาทิตย์
ว่าแต่ว่าตอนนี้เราขึ้นมากี่กิโลแล้วพี่ฝน
ยังไม่พ้นโลกเหรอ
ยังไม่ออกไปจากโลกอีกแล้วเนี่ย
ใช่ยังไม่ออกไปจากโลกเลยเรากำลังขึ้นสู่ยานขึ้นสู่อะไรนะอวกาศ
ตอนนี้เราออกมานอกโลกแล้ว
ออกมานอกโลกแล้วจริงเหรอ
จริง
นั่นคืออะไร
ข้างหน้านั่นคือดาวพุธไง
โอ้โหเก่งจะมัด
ดาวพุธนี่ดาวพุธเห็นเปล่า
ดาวพุธแล้วเราก็ไปดาวนี่เลย ดาวอังคาร
ไปดาวอังคารทำไมเราจะไปดวงอาทิตย์
อ้าวผ่านมาแล้วเหรอ
ยังไม่ผ่านตอนนี้เราน่าจะออกมาจากโลกแล้วก็น่าจะเข้าใกล้กับดวงจันทร์น่ะ
ตกลงเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อนดวงจันทร์เราผ่านดวงจันทร์มาแล้วดิมาถึงดาวพุธเราก็ต้องผ่านดวงจันทร์มาแล้ว
ยังไม่ถึงดาวพุธดาวพุธอยู่ไกลๆเห็นเปล่าดวงเล็กนิดเดียวนั่นน่ะ
ก็ใช่ไงถ้าเราจะมาดาวพุธเราต้องผ่านดวงจันทร์มาตั้งนานแล้ว
นี่เลยดวงจันทร์อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย
งงจะมัด
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ฝน
เดี๋ยวอะไร
ทำไมเครื่องยนต์มันเกิดขัดข้องอ่ะ
เครื่องยนต์ขัดข้องเหรอ
พี่เอกว่าเครื่องยนต์เริ่มขัดข้องแล้วเนี่ย
ทำไงอ่ะ
ทำยังไงดี
ทำอะไรไม่ได้แล้วเราอยู่นอกโลก
บังคับไม่ได้แล้วอ่ะ
อยู่ในนี้ไปตลอดชีวิตลงไปไหนก็ไม่ได้ด้วย
เดี๋ยวก่อน
ทำไมเหรอ
ทำไมรู้สึกเหมือนเรากำลังหมุนไปไหนก็ไม่รู้
เรากำลังหล่น
เรากำลังหล่นลงไปที่ดวงจันทร์น่ะ
จริงเหรอ
มีอะไรบางอย่างดึงดูดเราลงไป
หรือว่าจะเป็นคุณกระต่าย
กระต่ายที่ไหนล่ะพี่ฝนดวงจันทร์น่ะ
อ้าวดวงจันทร์ไม่มีกระต่ายเหรอ
นั่นมันนิทานไม่ใช่เหรอ
จริงเหรอเนี่ยฉันเข้าใจผิดมาตลอดเหรอ